อ๋อเข้าหลังอะนะฉันจะบอกให้เวลาเดินเนี่ยให้ใช้ตาบนเดินไม่ใช้ตาตุ่มนำทาง
อ้าว
ใช้ใช้ตะตุ่มเหรอครับ
ใช่
พี่แปลกไหม
ฮะ ทำไม
แสดงว่าที่บ้านเขาเนี่ยใช้ใช้ตะตุ่ม
อ้าว
มองทางใช่ไหม
บ้านผมไม่มีกระตุ่มทำไมอ่ะ
แปลกนะ ก็เราไม่เคยใช้ไงจริงไหมครับคุณหรือว่าเราจะลองใช้ดูดีบ้างดีไหมเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องไปเดินชนเขา
เออ บ้าน บ้าน
ถ้าเราใช้ตะตุ่มมองทางใช่ไหมเผื่อจะดีขึ้นไงตอนนี้เราใช้ตาใช่ไหมอย่างที่คุณผู้หญิงเขาบอก
อืม อืม ใช่ อืม
ใช้ว่าใช้ตาหรือว่าใช้ตะตุ่ม
อืม
มองทางอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวลองใช้ดูพี่ทำได้ไหมล่ะ
ใช่ พี่ไม่มีกระตุ่ม
ไม่มี
มีแต่โอ่ง
ตะตุ่มนี่ไงตะตุ่มตรงนี้อ่า
อ๋อกระตุ่มเท้า
ดีไหมดีไหมเราทำได้ไหม
น่าน่าลองทำดูดิ
ไม่
เนี่ย
ทำไง
เฮ้ยพี่เห็นว่ามันก็ดีเหมือนกันนะถ้าใช้ตะตุ่มเดินทางอ่ะเพราะว่าเราใช้ตาบนเดินทางแล้วมันก็มันแปลกๆที่ว่าใช้ตะตุ่ม
เออ
เอ้ยนี่ ฉันฉันก็ช็อต
อ๋อ
ไม่เข้าใจหรือยังไงเนี่ยฮะ
ขอโทษครับ ขอโทษครับพอดีว่า
ปลาชดนี่กิโลครับ
โอ้
ประชดประชดอ๋อประชด
ประชดประชด